รับผิดชอบในหน้าที่มีสามัคคี มีเมตตา
สวัสดีครับ วันนี้ลุงแดงมีความภาคภูมิใจ ที่จะเล่าให้ทุกท่านได้ฟังว่า บุคลากรของกลุ่มภารกิจอำนวยการของโรงพยาบาลลำปาง ซึ่งเรียกได้ว่าเป็นมดงานมีหน้าที่สนับสนุนบุคลากรทางด้านการแพทย์
โรงพยาบาลลำปาง ได้ร่วมสรรสร้าง
และสาธารณสุข
คุณธรรมความดี
ที่จะให้บริการพี่น้องประชาชนเมื่อมาใช้บริการที่โรงพยาบาลลำปางเพื่อให้มีคนเงินของอย่างเพียงพอทันเวลา
ให้เป็นเกียรติเป็นศักดิ์เป็นสี ให้สามัคคี ให้มีเมตตา
ได้มาตรฐานโปร่งใสตรวจสอบได้
มาร่วมกันร่วมแรงพัฒนาบุคลากรเก่งกาจจริยธรรมคุณธรรม
วันนี้เราได้มาประชุม นำเสนอผลการปฏิบัติราชการ ตามคำรับรองในการปฏิบัติราชการในรอบที่ 1 ตั้งแต่ 1 ตุลาจนถึง 31 มีนาคม เพื่อจะใช้ในการเลื่อนขั้นเงินเดือน สำหรับการทำงานที่ผ่านมา อีกทั้งจะได้มีการเตรียมทำคำรับรองในการปฏิบัติงานตั้งแต่เดือนเมษาจนถึง 30 กันยายนที่จะถึงนี้ต่อไปด้วย วันนี้ได้รับเกียรติจากท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลลำปาง นายแพทย์พงษ์ศักดิ์ โสภณ ได้มาเป็นผู้ให้นโยบายในการทำงานกับพวกเรา พร้อมทั้งให้ข้อคิดในการทำงาน
ภารกิจอำนวยการมีหน้าที่ support เพราะท่านดูตัวท่านเลยว่าไม่ว่าการเงินบัญชีพัสดุนะโครงสร้าง ท่านได้ support ตามความรับผิดชอบได้ยัง ผมไม่กล้าประเมินท่านแต่อยากจะยกที่ท่านอธิษฐานเนี่ยพี่อธิษฐาน ได้เอามาติดแขนเสื้อเราในอนาคตอีก1 เดือนท่านจะได้เสื้อแล้วนะ คือพรหมวิหารสี่ ท่านเสนอมาว่าให้เราแบ่งกลุ่มเป็น4 กลุ่ม เมตตากรุณามุทิตา อุเบกขา คือผมว่าที่นี่ดีมากเลยนะคือผมเพิ่งมาได้6 เดือน แต่พี่น้องผู้บริหารผู้พวกเราเองอยู่มาก่อนเนี่ย เขามีวิสัยทัศน์ที่ดีมากเลยนะ ใช้หลักธรรมะพรหมวิหารสี่บรรจุเป็นชื่อตึกตึกเมตตาตึกกรุณาตึกมุทิตาตึกอุเบกขา ก็คือการปกครองพวกเราที่อยู่กันเยอะๆเนี่ย ไม่ต้องดีเรื่องอื่นหรอกดีเรื่องสี่อย่างนี้พอแล้วดีแล้วส่วนใหญ่ก็ดีทั้งหมดพวกเรา แต่ขอให้ยึด พรหมวิหารสี่ที่ติดแขนเสื้อทุกคนเนี่ยไปปฏิบัติเมื่ออยู่กันในคนหมู่มากเนาะ แล้วก็เป็นคนดีค่อยฝึกความเก่ง เนาะแล้วก็สุขจากในตัวของเราเองผมฝาก wording ของท่านปลัดบอกว่าพวกเราบุคลากรสาธารณสุขเนี่ยขอเป็น3 อย่างดีมาดับแรกก่อน ขอให้ดีก่อนเป็นคนดีก่อนเก่งค่อยฝึกฝึกไปจนเก่งอ่ะไม่เก่งก็ต้องทำได้ ค่อยฝึกความเก่งสุดท้ายเราอยู่แบบสุขจากตัวเราเองไม่ต้องใครมาบอกว่าเรามีความสุขแล้วสุขจากตัวเราเองเรารู้สึกว่า วันนี้เราสุขแล้ว ที่ได้ทำอะไรทั้งหลายอย่าง
อีกทั้งยังได้รับเกียรติจากท่านรองผู้อำนวยการฝ่ายการแพทย์ รองผู้อำนวยการฝ่ายการพยาบาล ท่านประธานคณะกรรมการตรวจสอบภายในของโรงพยาบาลลำปาง ตลอดจนพยาบาลผู้ที่ดูแลทางด้านคุณภาพของโรงพยาบาลลำปาง และที่สำคัญท่านที่ปรึกษาแม้เกษียณไปแล้ว แต่เป็นจิตอาสามาช่วยในการให้คำปรึกษาแนะนำเป็นพี่เลี้ยงให้กับบุคลากรของกลุ่มภารกิจอำนวยการ นั่นก็คือคุณกุลธิดาขันติพงศ์พวกเราได้ฟังการนำเสนอแล้วมีความสุขใจประทับใจมากๆ ไม่คิดว่าบุคลากรของโรงพยาบาลลำปาง ที่เรียกว่าสายสนับสนุนหรือ Back Office ซึ่งเป็นมดงานที่ส่วนใหญ่จะทำแต่งาน แต่ไม่ค่อยเก็บผลงานหรือว่าการนำเสนอไม่ค่อยเก่ง วันนี้ทุกคนได้มุ่งมั่นตั้งใจนำเสนออย่างเป็นมืออาชีพมากขึ้น ลุงแดงรู้สึกชื่นใจ จึงอยากให้ท่านได้เห็นบรรยากาศของการนำเสนอ และนี่ก็คือสิ่งที่พวกเรามุ่งมั่นตั้งใจ อยากจะสนับสนุนบุคลากรทางด้านการแพทย์และสาธารณสุข หรือว่านักรบชุดขาวในการที่จะทำงานให้บริการกับพี่น้องประชาชนที่มาใช้บริการที่โรงพยาบาลลำปาง ขอให้ทุกท่านมีความมั่นใจว่าพวกเราจะมุ่งมั่นตั้งใจพัฒนางานของเราต่อไปนะครับ พี่น้องชาวไทยครับ
โรงพยาบาลลำปาง โรงพยาบาลคุณธรรม